สวัสดีตอนสายวันพุธนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม เสือพาไปโอ้ Channel โอ้ย ขอซื้อต่อได้ไหมคำนี้2 บาทเนี่ย ขอซื้อต่อได้ไหม
มันเป็น ต้นฉบับ
เป็นเอกลักษณ์ของช่องเหรอ
ครับว่าจะปล่อยโลกนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะ
เพราะว่า
ของน้ำมันยังบ่นั่น มันบ่อัพยุงบ่เกาะยังบ่น่ะนะความคิดเฮา
นางครับโซดามันเลย ม่วน
มันลง อ่ะตัวโทรศัพท์ลง ข้างหน้านี่ก็คือก่อซ้ำกันเบิดเลยค่ะ
ก็ซ้ำกันเบิดเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าแบ่งห้องจะบ่ได้แบ่งสูงหรอกมา
สิ่งล่างหนาอยู่ข้างหน้า
บ่ความหมายของผมนะ
แบ่งของแค่2 เมตรความสูงค่ะ
ความหมายของผมนะมันคือ
ระหว่างของคนสูงนี่ขึ้นมาเนี่ย2 เมตร
แต่ว่า
ด้านนี้เนี่ยมันก่อต้นเสาเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ต่อมาเดี๋ยวต่อมาดูเลยมันไปข้างในอยู่ที่เลย
เราก่อริมนอกมาแล้ว
ข้างในนี่เป็นเรื่อง
วันนี้ทีมช่างก็
อ๋อโอเคโอเคพี่เป็นบอกเพราะว่า
มาทำงานแล้วเนาะนะครับ
ลุงว่าอยากให้มันกว้างนะแล้วยางสวน
ก็ยังดีขยับมาแล้ว
ครับมันกว้างเยอะกว่าข้างในมันสิกว้าง
ขยับแล้ว
บอกมาแล้วบอกทราบมาแล้วต่อ
บอละบอละ
คือความหมายนี่
พี่ตัวพี่
อ๋อนี่คือบ้านอะไรบอก
คือจังคือผมว่านี่คือก่อต้นเสาเลยข้างหน้า
ครับ
ข้างนี้ก็ต้นเสา
แม่นครับก่อต้นเสาสิแหละ
ต้นเสา
ก็เอาท่อนเสาค่ะ
ไอ้ที่ตั้งเสานี่เฮ็ดประตูเลยนะ
อันนี้ประตูเลยค่ะประตูยาง
ประตูก็จะโล่งเหมือนกันแหละ
เพราะว่าข้างๆนี้
โล่งหรอ
ฝั่งนั้นนี่ ก็ต้องเป็นครับไอ้ ตัวนี้บอกมันเป็นไหนข้างนั้นก็ต้นเสาไปเลย
ก็เต็มเสาเลยเนาะ
ก็เต็มค่ะ
ก็เต็มเสาเลยเนาะ
ค่ะ
มันจะได้เข้าใจกัน
มันบอกว่าก็เต็มไหมเนาะ
อันไหน
ตัวหมายถึงว่ารอบนอก
มุมนอกนะมันก็เต็มหมดแล้ว
ว่า
เป็นเรื่องแบบนอก
รอบนอกก็เต็มค่ะ รอบนอกก็เต็ม ค่ะแต่ว่ารอบของคือกอตามขีดไป แต่ว่าตรงระหว่างของเนี่ยความสูงแค่2 เมตรค่ะข้างใน
ข้างในบริการสูงนะ
ข้างนอกสูง 2 เมตร 50
ครับ2 เมตร
ข้างนอก2 เมตร 50ข้างใน2 เมตร
มันจะได้ก็ถือนะ
แล้วมันจะก็มาประตูให้
ป้าเมื่อวานพี่อนุวัฒน์บอกว่าจะเอาห้องนี้เป็นห้องน้ำคนพิการ
ไม่ไปแต่ไปตรงนู้น
ห้องน้ำผู้พิการทำนะหาก
ก็ทำต่างหากนะ
อ๋อ
เราทำออกมาต่างหากมันเป็นห้องที่ต้องอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ที่เข้า
อาจจะอยู่ตรงบาดาได้เลยนะ
ต้องเป็นขนาด
อาจจะอยู่ตรงบาดาเลย
นั่นแหละนั่นน่ะ
อ๋อก็คือจะแยกออกไปเลย
ใช่ใช่คือจะต้องเข้าง่ายที่สุดแล้วก็ไม่เข้ามาวุ่นวายตรงนี้
อ๋อ อ๋อก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะฮะ
มันก็เหมือนที่ปางมาอยู่ด้านหน้าเลย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเข้ามาลึกอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเข้ามาลึกใช่ใช่
เราเอาที่เข้าสะดวก
ครับ
คนพิการผู้ชายเขาเจ้าจะมาเขาลำบาก
ใช่
อืม
เขาก็จะได้พิการดอก
ช้างป่าพวกกระสันหาเนาะ มันอยากพิการ
เอ้าจะได้มาอยู่ข้างในเนาะก็ไม่ยิ่งเนาะ
มีใครบ้างอยากพิการเหมือนไม่มืด แล้วอันคำว่า
เอาแล้ว
ใครพูดมาปากอากับร้าน
เออ
ไม่มีหูใส่ห่างเดียวอยู่
ผมก็จะเอามาอยู่นะ ที่เป็น
ฮะ ตรงนี้เนาะ ของตัวนี้กว้างอยู่
แต่พี่นวัดบอกว่า2 เมตร2 เมตรยี่
นี่นะฮะจุดที่มีการ
ผมเลยบอก กว้างไอ้ เลยบอกไปเอามา2 เมตร
ก่อกำแพงนะฮะตีเส้นไว้
อันนี้คือกว้างนะเนี่ยถ้าก่อมาไอ้อยู่โน่น
2 เมตร ที่แรกคุยกับลุงไว้นั่น
ระหว่างห้องก็คือได้
เมตร50 2 เมตร
อ๋อ
คือลุงให้ทางเดินมันกว้าง
อยากให้ทางเดินตรงกลาง
คืออยากให้ทางเดินมันกว้าง
ทาง
มันกว้างหน่อย
เพราะมัน
เดินเนี่ยตรงนี้เขาจะเอาต้นไม้แบบฟอกอากาศมาตั้ง
อ่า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 
มีอ่างล้างหน้า มันมีอ่างล้างหน้า
เออใช่
ตรงโน้นจะเป็นกระจก เจ้ากระจกมาใส่ในบ้าน
อ๋อมีกระจกให้ส่องด้วยแล้วก็มีการตกแต่งต้นไม้
เอามันจะมีกระจกให้ส่องด้วยเพราะเป็นห้องผู้หญิงไง
อ่า
อ่างล้างหน้ามียังไง
ผู้ชายช่างมา
อ่าอ่าอ่าคืออันนี้จะเป็นห้องผู้หญิงล้วนว่าอย่างนั้นเนาะนะคุณผู้ชมนะก็มีกระจก
อ่างล้างหน้ามียังไง
ให้ส่องด้วยนะฮะ มีอ่างล้างหน้านะมีการตกแต่งนะต้นไม้ในข้างในนี้นะฮะ
ประดาประดา
คือมีพังหมดเลย
ประดา ประดา
จ้า
ประดา
เสียงข่อย
โอ้ยิกเกียงไอ้เว้ยนายยิงขนาดเกียงดำสีน้ำเงินน่ะ
เสีย
เกียงเกียงเกียง
แต่ว่าแล้วเขาเสียงข่อยแล้วผมบุกเลยผมต่ำ
โอ้ คอยประดาประดาอยู่
ผมบ่ลืมมันคือปุ๊บ่เนาะ ผม
โต๊ะใจเบิร์ดเนาะ ใจไปเลย
บอกแห้งก็บอกแห้งเนาะ
หัวหายไปเลย หัวเฮียหมดเลยโอ้ย
แต่ละคนไป มาเฮ็ดหนาซะลังโอ้ยเป็นตาดีตนเลยเนาะ
หาเฮียตำรวจอยู่อย่างรับผิดชอบ นั่นรับผิดชอบ พูดอะไรก็ได้เรื่องก็บอกเอแม่ปานเป็นอัน โลกเหลือง
นี่นะฮะเดี๋ยวก็
ร้านกาแฟอะไรแห้งสบาย
จะเก็บ นะอุปกรณ์การทำงานนะฮะ
แต่เรื่องผู้ใด ให้แต่งอยู่ไหนกาแฟเลยไปพุ่นแล้วไปห้องรับโทษพุ่นละ
ที่เป็น นะของเรานะฮะที่ลุงใช้งานเนี่ย ออกนะครับ
ไอ้ที่นี่อะไรกาแฟคือตะกี้ประมาณได้เลย เอาลำโพงมาเช็คความสะอาดเลยเฮ็ดล่าไว้ให้เจ้าแขวนเสือติดเบอร์ไว้เบอร์1เบอร์2เบอร์3ของใคร
เออ <laughs> ช่องใครช่องมันเหรอ
เอาผ้าม่านมากั้นเป็นฉากให้ไปแต่งตัว
อืม อืม
ก็ดีนะสุดยอด
แม่แล้วอย่างนั้นแหละถูกต้องที่สุด
เจ้าก็ดีนะเจ้าก็ซื้อแล้วค่ะ จะเมกหาเงินก็ซื้อแล้วกั้นเป็นฉาก
อืม
ข้าวว่ะ เขียนไว้ ไม่ต้องไปเรียนขึ้นไปเรื่องงานไปแต่งตัว
เอาไว้ในหันเลย
ตกลงว่าแม่กำไสห้องแม่กำไส
รับบังกันไป
น้าอยู่บ้านไหนครับ อยู่บ้านไหนครับ
จำปาดง
บ้านจำปาดงอ๋อเป็นช่างบ้านจำปาดง
มันปลั๊กไฟของเอนะครับ หลักเลยครับ
นี่ครับ
เมื่อระวังไอ้ของนี้ของเนี่ยพวกอะไรก่อข้างงาน
นางบ่ได้
ไปวัดจังเม็ด
วัด
กว้าง
มันเหลือจากห้อง
กว้าง
นะครับนั่นละทั้งหมดนะครับ
จะมีตรงนี้นะคะทุกคนตรงที่เราขีดไว้เนี่ยก็จะเป็น สีแดงๆเส้นแดงๆก็คือเป็นจุดที่จะ
เป็นปลาตรงนี้นะครับ
ก่ออิฐกั้น ระหว่าง
นะครับ
ไม่ใช่ระหว่างห้อง
ขออนุญาตอยู่
ระหว่างล็อกไม่ใช่ระหว่างล็อก
เอา
ระหว่างสองด้านด้านหน้ากับด้านหลังที่หันหน้าเข้าหากันทุกคน ระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้
มันเป็นปลั๊กไฟครับ
กว้าง
ข้อดีของห้องน้ำเราคือนี่นะครับ หลังคานะที่สูงเนาะมันโปร่งเนาะนะมันจะได้
นี้ใส่ประตู
นะไม่มีกลิ่นอับเนาะนะครับ
รู้ว่าวันนี้ช่างลงมือแล้ว
ห่างจากเสาอยู่ประมาณ
ที่เราก่อ
ทีมช่างจากบ้านจำปาดงก็เป็น ช่างมืออาชีพอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะความสามารถฝีมือเขานะไม่ต้องห่วงนะครับ
เส้นไป
และที่สำคัญคือเป็นงานเหมานะงานเหมาก็จะเร็ว
นี่ก็ประมาณนี้
นะจะไวเนาะนะฮะ เสร็จงานนะเขาก็จะได้เงิน
แล้วก็ตรงนี้เส้นนี้
<laughs> นะฮะ ไม่เหมือนงานรายวันนะก็ทำไปเรื่อยๆนะงานเหมานี่ต้องเร่งมือนะฮะ
มาตรงนี้ จะเป็น ความกว้างของห้องนะคะแล้วก็ ตรงนี้จากเส้นนี้ไปที่ข้างบนก็คือความลึกของห้องความลึกของห้องแต่ละห้องแต่ละห้องไป ตรงนี้จะก่อให้อีกสักก้อนสองก้อนแล้วก็เราทำทับหลังนะคะทับหลัง ช่างบอก
นะครับก็ อัปเดตกันนะประมาณนี้แล้วนะครับผม